กลับเข้าสู่ความเดือดกันต่อกับ The Fighter Next Generation คู่ที่ 3 นั่นเองนะครับ และในคู่ที่ 3 ครับ ชกกันในพิกัด 66 กิโลกรัม 4 ยก ยกละ 3 นาทีด้วยกันนะครับ และแน่นอนนะครับว่ามุมน้ำเงินวันนี้ก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะคว้าชัยชนะได้ครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Iran, Afshin Khodayari. มุมน้ำเงินครับ อายุ 27 ปี สูง 175 เซนติเมตร สังกัด Family มวยไทย Please welcome the blue corner from Iran, Afshin Khodayari. เอาละครับบนเวทีแห่งนี้บอกเลยครับว่าไม่มีใครเหนือกว่าใครอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ มาที่มุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ แน่นอนผ่านสังเวียนของ The Fighter World Boxing มาแล้วถึง 4 ไฟต์นะครับ แล้ววันนี้กับการแข่งขันใน The Fighter Next Generation ครั้งแรก อะไรจะเกิดขึ้นครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมแดง Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand ศักดิ์กิติ ปัญญาอภิวงศ์ นักชกมุมแดงจากประเทศไทยครับ อายุ 30 ปี จากฉลามศึกมวยไทยยิมครับ เด็กใต้อำเภอจังหวัดสงขลา เอาละครับ วันนี้จะคว้าชัยได้หรือเปล่าใน The Fighter Next Generation ศักดิ์กิติ ปัญญาภิวงศ์ ได้เปรียบรูปร่างครับสูงถึง 180 เซนติเมตรนะครับช่วงนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับพิสันชิปนำพา
มาถึงคู่ที่ 3 นะครับ ถือว่าเป็นคู่สำคัญอีกคู่หนึ่งของรายการเลยนะครับ ดาวรุ่งจาก The Fighter Next Generation นะครับศักดิ์กิติปัญญาอภิวงศ์จะพบกับนักมวยจากอิหร่าน อัฟชิน โคดายารี
ก็คู่นี้นี่ถือว่าเป็นการดวลกันระหว่างไทยกับอิหร่านนะครับ ศักดิ์กิติครับมุมแดงครับ เคยผ่านรายการ The Fighter ในซีซั่นแรกมาแล้วนะครับ อายุ 30 ปีนะครับ เจอกับ โคดายารินะครับนักชกอิหร่านนะครับ อายุ 27 ปีนะครับ ได้เปรียบช่วงนะครับทางศักดิ์กิติ สูง 180 เซนติเมตรครับขณะที่โคดายารินี่สูง 145 เซน ดูครับเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ
ซีซั่นแรกที่ผ่านมานี่ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีเลยนะครับศักดิ์กิตินี่ชนะน็อก4ครั้งรวดเลยครับ วันนี้มาเจอกับนักมวยจากอิหร่านครับโคดายารี
วางขวามาครับ <laughs>
คึกคักจริงๆครับโคดายารี
แหม ออกหมัดฟรีๆเลยนะครับโคเดรี่นี่ ดูต่อยไม่เกรงเลยนะครับ
Combat Sport นี่ผ่านมาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยไทยแล้วก็ MMA นะครับ อัฟชินโคดายารี หยับสายสวยครับศักดิ์กิติ ยังโฉบอยู่วงนอกนะครับโคดายารีครับยังไม่ยอมปะทะ เล่นงานลำตัวครับ
ต่อยได้แบบต่อเนื่องมากนะครับโคเดริ สกิติต้องตั้งรับนะครับแหมต้องจับจังหวะให้ดีครับ กระแทกยับซ้ายไป 1-2สวยครับ สกิติพยายามจะดักขวา
ก็ยังไม่ได้เร่งอะไรมากนะครับศักดิ์กิติครับยังต่อยไปตามจังหวะครับ มียับซ้ายนำ ขวานี่โดนเฉี่ยวไปนิดนึงครับ
ก็สกิตินี่ถือว่าต่อยในรายการนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แต่ว่าเคยต่อยใน The Fighter ซีซั่นแรกมา เช่นเดียวครับแหม
โดนขวาครับโคดายาริ
มี
โอ้อันตรายครับประมาทไม่ได้นะครับนักมวยอิหร่าน
ครับ ต่อยแบบฟรีๆนะครับต่อยแบบมั่นใจด้วยนะครับนี่ตัดลำตัวเป็นชุดนะครับ แหม รับเยอะไปนิดนะครับสกิติ
ต้องเริ่มปล่อยของบ้างนะครับศักดิ์กิติไม่อย่างนั้นโคดายารินี่ได้ใจเลยครับ
ใช่ครับ ครับพยายามจะ 1-2 ขวาตรงมา ขว้างขวามา อัปเปอร์คัตก็มีครับ แหมเบสิกใช้ได้ครับ โคดายาริ
ขยันเลยครับออกจากทุกมุมเลยครับหมัดของโคดายาริครับ ศักดิ์กิติตอนนี้เบียดเข้าไปครับยับซ้ายสวย บล็อกครับบล็อกก่อนแต่ว่ายังไม่ต่อย เบียดเข้าไปโอ้โหขวางขวามาเลยครับหมัดของโคดายาริ
เอาครับสวยครับช่วงท้ายครับ สกิติเริ่มทำได้บ้างครับ ต้องออกหมัดบ้างเลยครับสกิติไปตั้งรับมากไม่ดีครับ เอาครับหมดยกแรกครับพักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัด
กลับมาชมกันต่อนะครับ The Fighter Next Generation นะครับ กำลังจะเริ่มยก 2 ของคู่ที่ 3 นะครับศักดิ์กิติปัญญาอภิวงศ์กับอัฟชินโคดายาริจากอิหร่าน
ครับ
ยกแรกนี้เหมือนกับปล่อยรองของแล้วครับศักดิ์กิติครับ โคเรรีก็ <laughs> ปล่อยหมัดนี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับมาจากทุกมุมเลยครับ
ครับนี่ครับดักขวาลูกนี้นี่โดนเต็มๆครับ ยกแรกนี่ถือว่านักชกอิหร่านนี่ต่อยได้แบบ ไหลลื่นมากนะครับทั้งหมัดซ้ายหมัดขวาครับ ครับชมต่อยกที่2ครับคู่นี้นี่ชกกันในพิกัด66กิโลกรัมนะครับนี่นะครับยก2ก็ยัง เป็นโคเจริครับที่ออกหมัดอย่างต่อเนื่องมากกว่าครับนี่ครับ
มาทีละไม่ต่ำกว่า 4-5 หมัดแล้วครับแล้วมาเป็นชุดครับ ต้องเดินเบียดเร็วเลยครับศักดิ์กิติ
ต้องคลำเป้าให้เร็วกว่านี้ครับ ไปดูเชิงไม่ดีแล้วครับ ต้องออกอาวุธสู้แล้วครับ
โอ้โหเจอหมัดขวาครับโดนไปปลายหมัด
เอาครับลำตัวแม่ ครับศักดิ์กิติพยายามกัดฟันสู้แล้วครับ
และที่สำคัญนะครับวันนี้โคดายารินี่ไม่กลัวเลยนะครับพร้อมจะบวกพร้อมจะแลกตลอด
ครับ
โอ้โหเจอลำตัวเข้าไปครับต้องถอยเลยครับลูกนี้
เอาละครับลำตัวมีปัญหาหรือเปล่าครับแหมโดนลำตัวเข้าไปนี่ ตีกันเชียงหนีเลยครับตอนนี้โคดายาริ อ้าวเริ่มจะคลำเป้าได้มากขึ้นเลยครับศักดิ์กิติแม่แต่ก็มีโต้มาครับโคดายาริ
แม่เริ่มช้าครับเจอลำตัวเข้าไปครับเริ่มจะโยกหนีเลยครับ
นะครับ ลำตัวมีปัญหาเลยครับแบบนี้
ต้องมาแบบต่อเนื่องครับศักดิ์กิติ
เริ่มจะเห็นจุดอ่อนแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยอีกหมัดหนึ่งเอา ยังไงครับ เอาประคันมาแม่ยกนี้นี่ศักดิ์กิติกลับมาคุมเกมได้นะครับ อาจจะมีขวาสวนมาครับโคเจริ แม่ลำตัวน่าจะเป็นจุดอ่อนสำคัญของโคเจริเลยครับ อีกทีนึงครับขวาอีกทีซ้ายอีกทีนึง อัปเปอร์คัตมาอีกทีโอ้ยกนี้ศักดิ์กิติทำได้ดีครับ โอ้ยแต่โดนอัปเปอร์คัต แลกกันครับล้วงลำตัว
เริ่มจะช้าลงแล้วครับโคดายาริครับต้องอัดลำตัวครับต้องเอาให้ขาตายก่อนเลยครับฮุกซ้ายครับโดน
ถอยแล้วครับ แม่สีหน้าเริ่มไม่ดีเลยครับโคเดริครับโดนลำตัวเข้าไปหนักๆหลายครั้ง
โอ้แผ่วลงเห็นได้ชัดเลยครับตอนนี้ศักดิ์กิติลุกไล่เข้าไป
ลำตัวเลยครับ <laughs> ตอนนี้ต่อยแบบประคองตัวแล้วนะครับโคเดริ ยังไงครับศักดิ์กิติ เร่งเกมครับ หาจังหวะล้วงลำตัวอีก จะอีกสักทีสองทีครับ
เริ่มตัวอ่อนตัวงอแล้วครับโคดายาริโดนอีกแล้วครับ แข็งใจกัดฟันบวกมา โยกครับโยกโยกซ้ายคลำขวาอัด
อ้าวโอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ครับไม่ลงครับเต็มเต็ม โอ้โหยกนี้
ต่อยหน้าแกบอกว่าต่อยมาเลยครับขออย่าลำตัวเลยครับ
<laughs>
โอ้โหอัปเปอร์คัตขวา
อีกทีหนึ่ง
ยำใหญ่ใส่สารพัดนะครับช่วงปลายยกครับ เริ่มจะเอวอ่อนแล้วครับโคไดยาริ หมดยกซะก่อนครับ
สนับสนุนโดย บริษัทห้างขายยาตราเสือ 11 ตัวจำกัด
ต้องขอบคุณตราใบห่อโดยคุณอิสราอัครประชานะครับมาโนโปรวิสกินเดียวบริษัทแหลมทองการแพทย์ลิตเติ้ลเบลผู้จัดจำหน่ายพานเงินพานทองเจอุ้มพี่ต๋องชวนเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามขอขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลที่สนับสนุนอุปกรณ์มวยให้กับบริษัท TL Boxing Promotion ครับ
ไปดูภาพช้าในยกที่แล้วนะครับ ยกที่แล้วนี่ศักดิ์กิติกลับมาคุมเกมได้ครับหลังจากที่เดินอัดลำตัวโคเดยริอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็นักชกอิหร่านเริ่มออกอาการเห็นนะครับว่าแหมลำตัว เป็นจุดอ่อนของเขาแล้วนะครับ แม้ว่าพยายามจะกัดฟันสวนสู้มาครับแต่ว่าแหมกลายเป็นศักดิ์กิติที่คุมเกมได้เกือบหมดแล้วนะครับ มาชมต่อครับยกที่3ครับ
ชิงเบียดเดินก่อนเลยครับศักดิ์กิติพยายามเล่นงานลำตัวครับ ช่วงต้นยกนี้ยังเร็วยังหนีได้ครับโคยาดาริ ต้องหนีให้ตลอดรอดฝั่งเลยครับตอนนี้เดินบี้ติดแล้วครับพยายามสวนหมัดมาครับโคดายาริแต่ว่าไม่ทันศักดิ์กิติแล้วครับ โอ้โห ตัดมารุนแรงครับขอเอาคืนบ้างครับศักดิ์กิติ ต่อยไม่โดนแล้วก็พยายามจะกอดนะครับโคดายาริ
โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับศักดิ์กิติ เริ่มกลับมามั่นใจแล้วนะครับ แต่ว่าโคเจริเองก็มีสวนมาเหมือนกันครับ เอาครับขว้างขวามา แหมเดินลุกไล่อย่างต่อเนื่องเลยครับศักดิ์กิติ
อาศัยการบล็อกแน่นแล้วก็ก้มต่ำนะครับโคดายาริครับป้องกันกำปั้นของศักดิ์กิติ แต่ว่าหมัดที่ต่อยมาก็ยังมีมาตลอดโอ้โหฮุกขวาลำตัว
ครับเอาครับยังไงครับเริ่มนิ่งเลยครับ โคเจริยังเถียงอยู่ มีอัปเปอร์คัตโอ้ยโดนล้วงลำตัวลูกนี้
โอ้ต้องกดให้อยู่นะครับชั่วโมงนี้ต้องกดให้อยู่นะครับศักดิ์กิติครับ
นะครับ หลังพิงเชือกแล้วครับ ตอนนี้ครับโคเจริ โอ้โห
โอ้โห
ฮุกซ้าย
แม่กระเด็นตามแรงหมัดครับเอาฮุกขวาครับโดนเต็มๆศีรษะแต่ว่ายังหมุนออกไปได้ครับ
ยังไม่ลงโอ้ย ลำตัวยังไงครับ
ไปนะครับจะไปแล้ว
ไม่ ยังไงครับยังไงครับ แหม เน้นๆอีกสัก 3-4 ทีนี้ไม่น่าจะรอดนะครับนะครับลำตัว
ต้องเดินบี้ติดครับศักดิ์กิติครับต้องเดินบี้ติดอีกสักนิดหนึ่งครับ
อย่าให้เขาฟื้นนะครับ เอา
โอ้โห
ต่อยหน้าไม่เป็นไรครับ <laughs> โอ้ลำตัวเนี่ยครับครับ แม่ยังพลิกออกไปได้ครับ แม่กัดฟันสู้เต็มที่เหมือนกันครับโคเดยาริ ลำตัวอีกทีหนึ่ง แม่ยังไม่เต็มหมัดเท่าไหร่ครับ ขอเน้นๆหน่อย มาครับ 1-2 นี่ครับต่อยหน้าเฉยครับ
โอ้โหแกก็เอาตัวรอดได้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาเลยครับโอ้ตอนนี้โดนถลุงแล้วครับฮุกซ้ายลำตัวอยู่ที่มุมกลางครับเอายังไงครับศักดิ์กิติอย่าให้หลุดอย่าให้รอดครับ
ครับ อย่าให้เขาได้พักครับ ยังมีเถียงอยู่
โอ้โห โอ้โหไม่น่าเชื่อครับเจอไปร่วมๆนาทีเศษนี้ยังเอาตัวรอดมาได้เลยครับโคยาดาริ
ถือว่าตัวรอดเก่งครับโอ้โหบวกซ้าย
เอาจะล่วงครับเหมือนจะร่วงครับแต่ว่ายังหมุนออกมาได้ครับ
ไม่หรอกคือ
ซ้ายคำทางไปเอาฮุกซ้าย โอ้โหแทบจะทั้งยกเลยครับแทบจะเหมายกเลยครับยกนี้ครับ เอาแม่แทบจะร่วงแล้วครับไหวไหม
โอ้ โอ้ แม่หมดยกก่อนครับแม่พักสักครู่ครับ
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์โรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวครีมสบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียสิวฝ้าระงับกลิ่นกายครับ
เอาละครับมาชมกันในยกสุดท้ายนะครับแม่ต้องบอกว่า เป็นหนังชีวิตแล้วนะครับหลังจากที่ผ่านมา3ยกนี่ศักดิ์กิติปัญญาพิยงนี่ไล่ถลุง โคเดยาริครับนักชกอิหร่านนี่เกือบจะตลอดเหมายกที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็ยังกล่อมไม่ลงนะครับ นี่ครับล้วงลำตัวครับ แหมทนทรหดดีจริงๆครับนักชกอิหร่านรายนี้ โอนไปเอ็นมาแต่ว่าก็ยังกัดฟันสู้อยู่ครับ
ดูแล้วไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะประคองตัวได้ถึงยกที่4นะครับอัฟชินโคดายาริจากอิหร่านยกที่แล้วนี้ศักดิ์กิติก็โอ้โหเรียกว่าเร่งสุดฤทธิ์นะครับ เพื่อความต่อเนื่องครับยกนี้ต้องมานะครับศักดิ์กิติ
ครับผมแหมถ้าน็อกได้นี่ก็มีเปิดป้ายโบนัสนะครับมีรางวัลพิเศษเพิ่มขึ้นอีกครับสูงสุด 10,000 บาทเลยทีเดียว
อ้าวมีสู้มีเถียงครับโคยาดาริ
แหมศักดิ์กิติเองก็ไปล้อเล่นไม่ได้นะครับไปแผ่วให้เขาเห็นนี่เขาก็มีอาจจะมีฮึดขึ้นมาครับ
ต้องบีลำตัวนะครับศักดิ์กิติครับเหมือนกับยกที่แล้วครับ
นี่ครับไปปล่อยให้เขาหายใจไม่ได้ครับต้อง บี้แบบต่อเนื่องครับนี่ก็โอ้ขว้างขวามาครับอันตรายอยู่ ลงลำตัวครับขวาครับ
บ้านเราก็ต้องบอกว่าแบบสู้พลางถอยพลางแล้วครับโคยาดาริ
ครับ
เหวี่ยงมา เจอลำตัวอีกแล้ว
<laughs> พยายามจะแท็กและ งัดขวาขึ้นมาครับ
โอ้โหโดนหน้าครับ 1-2
กระแทกยับซ้ายไปครับ ยังไม่มีจังหวะต่อยแบบโอ้โหหมุนตัวหนีเลยครับ
แหมอันตรายนะครับอยู่บนเวทีนี่หมุนตัวรอบ360องศานี่ไม่ได้นะครับ
ครับ กระแทกยับไปครับ น่าจะชกแบบประคองเลยนะครับสำหรับทางโคดายาริครับแต่ว่า ศักดิ์กิติจะปล่อยให้ประคองตัวได้หรือเปล่าครับแหมเอาครับยังมีเถียงอยู่
โอ้ยกนี้ไม่น่าเชื่อนะครับกลับมาสดชื่นอีกครั้งนะครับ ไม่ทราบไปได้น้ำพิษตอนพักยกหรือเปล่าโอ้ยฮุกซ้ายครับโดนเต็มๆ
อ๋อครับขวามา นี่ครับ โดนเต็มๆนะครับแต่ยังเฉยครับ
ซ้ายแม่นครับลูกนี้ ก็ยังต่อยมาเรื่อยๆเลยครับคอยรบกวนสมาธิของศักดิ์กิติครับ โอ้ศักดิ์กิติเองก็ไล่ถลุงนี่แบบว่าอยากจะน็อกเลยครับแต่ว่าโอ้โหมันน็อกไม่ได้จริงๆครับ
เหนียวเหลือเกินครับโคดายาริ ยังมีเถียงมาครับ 1-2 คืนมา ไม่ถึงครับ เอาประคันโอ้ต้องถอยเลยครับมีเถียงครับแม่ถอยมาก้าวหนึ่งแกสวนกลับคืนเลยครับ
เดาใจยากครับนักมวยอิหร่านครับบทแกจะสู้แกก็แหมผุนผันหันแล่นผุนหันแล่นขึ้นมาเลยนะครับ โอ้โหมีฮุกขวา
ครับล้วงลำตัวแบบนี้ครับแม่พอเข้ามุมแบบนี้เนี่ยต้องต่อยลำตัวให้ได้ครับ ครับขวามากดไปทีนึง ไล่เข้ามุมครับจะมีโอ้ มาช่วงปลายยกก่อนจะได้หรือเปล่าครับช่วงปลายยกครับเอามีต่อยเซ
โอ้โห
โอ้กัดฟันสู้เลยครับคนจะได้ครับ แม่หมดยกจนได้ครับ โอ้โห
โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับครบยกครับคู่นี้ ใจสู้จริงๆครับนักมวยจากอิหร่านครับอัฟชินโคยาดารีครับในขณะที่ศักดิ์กิติของเรานี่ก็พยายามเต็มที่เลยครับแต่ว่ากดไม่ลงจริงๆ
เหนียวเหลือเกินครับแหมคู่นี้นี่ก็เป็นอีกคู่นะครับที่ชกกันครบ4ยกครับ แหมก็เป็นเกมกัน เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ที่ผ่านมาครับทางศักดิ์กิติปัญญาภิวงศ์มุมแดงครับนี่ครับ มีจังหวะเถียงมาเป็นระยะระยะครับสำหรับทางโคดายาริ ขณะที่ศักดิ์กิติเองก็พยายามจะหาจังหวะเช็คบินให้ได้นะครับเน้นลำตัวเป็นหลัก นี่ครับล้วงลำตัวให้เป็นอู่นี่ครับฮุกซ้ายเข้าเต็มคางครับแต่ยังเฉยครับ นี่ครับพยายามจะไล่เข้ามุมนะครับแล้วก็หาโอกาสต่อยหมัดเป็นชุดๆครับแต่ว่าทางโคดายาริเองก็พลิกออกซับนี่ครับกระเด็นไปติดเชือกตามซ้ำอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ลง
ยก3ก็กลับกลายเป็นโคไดอารี่นี่สดชื่นครับแล้วก็แลกกับศักดิ์กิติได้สนุกเลยครับ นี่ครับโอ้โหโดนยับซ้ายเข้าไป โดนซ้ายนะครับลูกนี้ นี่ในช่วงปลายยกนะครับ ก็บวกกันแล้วครับอยากจะจบด้วยการน็อกเอาท์แล้วครับ
ก็เป็นอีกคู่ครับที่ต้องตัดสินกันที่คะแนนครับคู่นี้ นะครับเดี๋ยว
และนี่คือ The Fighter Next Generation คู่ที่ 3 นะครับแหมวันนี้นี่ต้องบอกเลยครับว่าทุกคู่สู้กันถึงใจจริงแม้ว่าจะไม่น็อกแต่ก็มีลุ้นทุกคู่จริงนะครับเอาละครับผลตัดสินมาแล้วเรียบร้อยนะครับกรรมการท่านแรกครับกรรมการเฉลิมประหยัดทรัพย์ให้คะแนน 39 ต่อ 37 คะแนนนะครับกรรมการท่านที่2พินิจประหยัดทรัพย์ให้คะแนน 40 ต่อ 36 คะแนนและกรรมการท่านที่ 3 ครับพรหมเมธจักสุรักษ์ให้คะแนน 39 ต่อ 37 คะแนนผลการตัดสินเป็นเอกฉันท์ครับ The winner goes to red corner ศักดิ์กิติปัญญาอภิวงศ์ครับประเดิม The Fighter Next Generation ด้วยชัยชนะนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับโปรโมเตอร์แชร์แม้นิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ครับแห่ง Galaxy Boxing Promotion ขึ้นมอบเหรียญให้กับผู้ชนะครับแล้วก็เรียนเชิญโปรโมเตอร์เอียงครับร่วมชูมือแสดงความดีใจกับผู้ชนะด้วยนะครับศักดิ์กิติปัญญาอภิวงศ์